อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ โอ้เป็นอำเภอที่ใหญ่และก็เจริญนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศของอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถือว่าเจริญนะครับพี่น้องครับอำเภอนี้ นี่ครับ ตึกรามบ้านช่องร้านค้าร้านขายนี่เยอะทีเดียว อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เข้ามาข้างในเนี่ย ถึงเห็นว่ามี ร้านค้าร้านขายตึกรามบ้านช่องเยอะทีเดียวนะครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ โอ้เป็นอำเภอที่ใหญ่และก็เจริญนะครับพี่น้องครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ข้างหน้าก็เป็นลานกีฬาเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ข้างหน้าก็เป็นถนนเส้นหลักนะครับ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นบขสเก่าหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าคุ้นๆนะครับอ๋อใช่ครับนี่บขสอยู่ฝั่งนี้นะครับบขสอยู่ไปฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศภายในตัวอำเภอของอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ